ค่ะ 2 กระมังก็ต้องใช้หนุ่ม2คนนะคะ โฮมเมดแท้ๆเลยค่ะ โฮมเมดแท้ๆเลย วันนี้ก็ได้น้องพามกับคุณพ่อ พี่ภูมิยังไม่กลับนะคะ ถ้ากลับมาเนี่ยมีงานต่อ เพราะพี่ภูมิเนี่ย มือนึ่งนะคะ เนี่ย2กระมังใหญ่ๆ กระมังหนึ่งคือ8สูตรนะคะ 8สูตร คืออย่างที่แม่นันบอกอะว่า ทำแล้วเนี่ยทำขึ้นมาเนี่ยก็คือทำให้หายคิดถึง ทำให้หายคิดถึง เพราะว่ามีบรรพบุรุษที่เขาเคยทำเอง แต่ตอนนี้เขาไม่ไหวแล้วเนี่ย เขาก็จะโหยหาอยากจะทาน เพราะฉะนั้นแม่นันก็ทำขึ้นมาเพื่อให้ได้ชิมกันนะคะ แต่ละอาทิตย์เป็นรอบๆไปมากกว่านะคะ แม่นันถึงเปิดสอนขึ้นมา เพราะว่าอยากให้ คนที่ชอบขนมโบราณอาหารโบราณเนี่ยได้เรียนรู้กันและช่วยกันสานต่อ อาหารจีนโบราณโบราณเหล่านี้นะคะ เพราะว่านับวันเนี่ย จะหายากหาทานยากเต็มทีแล้วนะคะ 2คนที่เห็นไม่ใส่ถุงมือนี่ไม่ใช่ไม่สะอาดนะคะ ล้างมือตัดเล็บจนกุดนะคะ เพราะว่าถุงมือไม่ใหญ่พอ <laughs> สำหรับมือของเขานะคะ ก็จะ ขยำขยำจนเข้าเนื้อกันดี ถึงจะนำไปนึ่งแล้วแม่นันก็มีวิธีเช็คด้วยนะคะว่ารสชาติของหัวไชเท้าที่เรานวดเนี่ย ได้รสชาติดีหรือยัง มีเทคนิคอีกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยผ่านกระบวนการ แม่นันก็ผ่านกระบวนการเรียนรู้จากตัวเองทั้งหมดนะคะ ปีนี้ขึ้นปีที่ 13 แล้วนะคะ แล้วก็ นับวันก็จะแบบทำเยอะขึ้นทำเยอะขึ้นทั้งที่ ทำไม่ค่อยจะไหวแล้วเหมือนกัน เพราะคือช่วงหลังแม่นันจะไม่นวดเลย จะให้หนุ่มๆเขานวดเองนะคะ ก็ได้พวกเขาอะค่ะ เข้ามาเรียนรู้กันนะคะ รอบนี้ก็แม่นันจัดส่งวันที่ถึงปลายทางวันที่ 10 ค่ะ ถึงปลายทางวันที่ 10 สิงหานะคะ เพราะฉะนั้น น่าจะมีเกินเกินอยู่ น่าจะมีเกินเกินอยู่ ถ้าสนใจก็สั่งเข้ามา ถ้าหมด2กำมังนี้แล้วก็ หมดรอบสารทจีนแล้วนะคะ ไม่ทำเพิ่มแล้วค่ะ ต้องรอรอบใหม่ น่าจะไหว้พระจันทร์แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้2หนุ่ม มาช่วยมามิ พี่ภูมิมาแล้วได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวได้ใช้งาน เดี๋ยวได้ใช้งาน ใช้ได้ยังปะ
ใช้ได้แล้ว
เริ่มเข้าเนื้อแล้วใช่ไหม พามาลูก
อืม
เจ้าเบื่อ
อืมแต่
เจ้าเหลียว เดี๋ยวแม่นันก็จะ นำเข้าไมโครเวฟเพื่อเช็ครสชาติก่อนที่จะนำไปนึ่งนะคะ ถ้าไม่เค็มไม่อะไรเนี่ย เราก็ต้องปรุงใหม่นะคะ จะบอกนิดนึงว่าหัวไช้เท้าเนี่ยทำไมแม่นันตวงแล้วทำไมยังต้องเช็ครสชาติอีกล่ะคะ เพราะว่าหัวไช้เท้าแต่ละหัวนะคะ แต่ละเซตเนี่ยน้ำที่เขาคายออกมา น้ำสองที่เขาคายออกมาขณะนวดนะคะมากน้อย ต่างกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเป๊ะ คือตวงแล้วเป๊ะ นะคะ น้อยครั้งที่จะ รสชาติอาจจะจืดไป ก็เติมเกลือนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวแม่นันก็จะ นำ เข้าไปไมโครเวฟ2นาที โจยเซียโจยเซียพามโจยเซียปาป๊าโจยเซียโจยเซีย ในส่วนที่จะต้องแพ็คใส่แพ็กเกจนะคะ ส่วนที่จะต้องบรรจุใส่แพ็กเกจเนี่ย ก็จะต้องเป็นแม่นันที่เป็นคนลงมือ เพราะว่าใช้หนุ่มๆไม่ได้ค่ะ เขาจะไม่ถนัดตรงนี้นะคะ ผู้หญิงจะละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้น มือแพ็คใส่ ภาชนะคือแม่นันนะคะ ก็จะใส่ฟอยล์ แล้วก็ ในนั้นมีอะไรบ้าง ในแพ็คก็จะมีหมูสูตรดั้งเดิมนะคะ มีหมู มีถั่วเห็นไหมคะ ถั่วเราต้มทีเยอะมากเลยนะคะ มีเห็ดหอมนะคะ กุ้งแห้ง แล้วก็วันนี้ได้ น้ำซุปเอียเล้งที่แม่นันทำขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ดู คือทำเยอะ ทำเยอะ แล้วก็ ถ้าแม่นันคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะคะ ถ้าไม่มีหนุ่มๆมานวดนะคะ เพราะฉะนั้นแม่นันอยากให้เข้ามาเรียนรู้กันนะคะ หมดรุ่นแม่นันแล้วไม่มีใครสอนจริงๆ แม่นันเชื่อนะคะ แล้วก็ในคอร์สเนี่ยแม่นันจะบอกว่ามีคลิปวิดีโอสอนทุกขั้นตอนอย่างละเอียดยิบ นะคะ แม้กระทั่งการ เลือกวัตถุดิบ การนวด การต้ม การทำน้ำซุปยังไงให้ใสนะคะ มีหมดทุกอย่างค่ะ การหมักหมูหมักไก่ทำยังไงนะคะ มีบอกหมดเลยทุกขั้นตอน การพักน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาเรียนรู้ ไม่มีใครสอนแบบนี้แล้วนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ย มันใกล้สารทจีน แม่นันอยากให้ทำขึ้นมาค่ะ ทำขึ้นมาเถอะค่ะ ทำขึ้นมาไหว้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอากงอาม่านะคะ ท่านคงปลื้มมากนะคะ แล้วแม่นันจะบอกว่าสูตรนี้ ง่าย และอร่อยกลมกล่อม เชื่อแม่นันนะคะ คนสูงอายุตอนนี้คือโทรหาแม่นันเยอะมาก นะคะ 70 80 90 เนี่ยโทรเข้ามาหาแม่นันเพราะเขาเล่นเฟซไม่เป็นเขาได้แต่ดูแต่เขาสั่งไม่เป็นเขาก็จะโทรเข้ามานะคะ โทรเข้ามาแล้วก็เราก็ได้คุยกันขอสั่งทางโทรศัพท์ขอโอนเงินเลยนะคะ เราก็ได้คุยกันเพราะเขาบอกว่าเขาคิดถึงเขาทำไม่ไหวแล้วจริงๆ ให้เขามาเข้าคอร์สเรียนเขาก็ไม่มีปัญญาทำเพราะฉะนั้นขอซื้อนะคะ แต่ว่า ใช้ Facebook ไม่เป็นขอสั่งเลย ซึ่งพอเราได้คุยกับคนรุ่นเก่าๆอะค่ะ มันดีใจ ดีใจตรงที่ว่าไอ้เสน่ห์ของขนมโบราณพวกนี้ค่ะมันไม่ได้หายไปไหนเลยเขายังคิดถึงอยู่เพียงแต่เขาไม่มีแรงที่จะทำนะคะดังนั้นในคอร์สที่แม่นันทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนมผักกาดแม่นันยังมีคอร์สอิ่วก้วยนะคะซึ่งลูกศิษย์ที่ทำเรียนเข้ามาเนี่ยสามารถการันตีได้ว่าสูตรนี้อร่อยนะคะ ล่าสุดก็เป็นคลาสซาลาเปา9ไส้นะคะ ก็อร่อยแป้งเราแป้งหมักไม่ใช่หมักค่ะ แป้งเราเนี่ยเป็นแป้งทำขั้นตอนเดียวไม่ต้องมีการหมักหัวเชื้อไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นไม่ใส่สารเสริมใดๆแต่แป้งนุ่มอร่อยแล้วตัวไส้ก็อร่อยแม่นันปรับจนรสชาติดีแล้วนะคะคือทุกอย่างเนี่ยผ่านการปรับ สูตรคือให้มัน หวานมากก็ขอเอาแค่หวานเอาแค่หวานน้อยๆกินแล้วไม่ทำลายสุขภาพนะคะแล้วก็ พวกไส้หวานไม่ว่าจะเป็นเผือกเป็นถั่วทุกอย่างไม่ใส่แป้งนะคะแม่นันไม่ใส่แป้งนะคะถั่วก็ถั่วล้วนๆนะคะเผือกก็เผือกล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาเรียนรู้มีถึง9ไส้แล้วก็เดี๋ยวพอมีการทำซาลาเปาแบบใหม่ๆมีการทำไส้ใหม่ๆเนี่ยแม่นันจะอัปเดตให้เรื่อยๆราคาตอนนี้ยังโปรโมชั่นต้อนรับสารทจีนอยู่นะคะนอกจากซาลาเปาแล้วเรามีโซเกียวโซเกียวเป็นขนมโบราณนะคะโซเกียวเจซึ่งเป็นสูตรของมาม่ามาม่าทำคุณแม่บุญธรรมแม่นันทำเลี้ยงลูกมา40กว่าปีนะคะสูตรนี้สูตรเดียวทำเลี้ยงลูกมา40กว่าปีทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ถามมาม่าทำทำไมอ่ะก็มาม่าเสียดายอ่ะเสียดายที่มันจะหายไปนั่นนะคะแม่นันก็เลยจัดทำเป็นคอร์สขึ้นมาเหมือนกันและอีกคอร์สหนึ่งก็คือขาหมูพะโล้นะคะในคอร์สเนี่ยแม่นันทำทั้งสูตร1ขาทานกันเองในบ้านสูตร3ขา6ขาเอาไว้ทำขายนะคะแล้วก็เป็นสูตรของอาตั๋วแจ้ที่อร่อยเพราะฉะนั้นทุกสูตรทุกคอร์สที่แม่นันเปิดคือเป็นสูตรของที่บ้านเท่านั้นนะคะเราจะไม่เอาสูตรของคนอื่นมานะคะไม่เด็ดขาดนะคะคือถ้าไม่แน่ใจเราไม่ทำถ้าใครที่ รู้จักแม่นันดีเนี่ยจะรู้ว่าแม่นันไม่มีการก๊อปปี้แน่นอนนะคะเราต้องการของของเราแล้วก็สามารถถ่ายทอดออกไปให้คนรุ่นใหม่ๆได้สานต่อนะคะแม่นันเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ถ้าได้ทานขนมผักกาดคือชอบ เพียงแต่เขาไม่รู้ว่าคืออะไรทำมาจากอะไรนะคะส่วนเรารุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยบางครั้งบางคนบอกว่าเสียดายไม่ได้เรียนรู้จากคุณพ่อคุณแม่มาเลยเพราะฉะนั้นเข้ามาเรียนค่ะเข้ามาเรียนและช่วยแม่นันสานต่อหน่อยนะคะเพราะว่าแม่นันไม่รู้จะอยู่อีกกี่ปีนะคะทำเท่าที่ไหวทำเท่าที่ไหวเดี๋ยวแม่นันจะลงมือ นำใส่ภาชนะนะคะเพื่อเตรียมนึ่งแล้วนะคะค่ะเข้ามาเรียนรู้กันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ